สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ฉลอง 10,000 sub กัน ถ้าเพื่อนๆติดตามช่องนี้มาสักพักเนี่ยก็จะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยผมไปวิ่ง Endurance 25 ชั่วโมงมานะ นี่และนี่ก็คือถ้วย นะครับนี่เปิดไฟได้ด้วยนะครับ เราวิ่งในกลุ่มของ NZ นะ แล้วเราเป็นที่1นะทีมเราเป็นแชมป์เลย ผมวิ่งหมายเลข 26 นะครับ ที่เป็นมุมกล้อง POV ให้เพื่อนๆดูเนี่ยมาจากนี่ครับ อุปกรณ์ตัวนี้ ที่เพื่อนๆเห็นมุมกล้อง POV เนี่ยคือมาจาก Insta Go 3 นะ ตอนนี้เขาออกรุ่นใหม่แล้วนะ Go 3S นะ แต่อันเนี้ย Go 3 ที่เพื่อนๆดูในช่องในถ้าดูในคลิปของ Endurance 25 ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีตัวนี้นะที่เป็น Go 3 กับ Go 3S ที่เป็นรุ่นใหม่ที่ผมยืมมาจากเพื่อนเนี่ยนะสองอันรวมกันนะ เอาจริงนะคือเหมาะมากๆเลยกับการไปถ่ายที่สนามนะ ผมก็ใช้อย่างนี้ อันนี้หมวกผมซื้อมาเพื่อวิ่ง Endurance 25 ชั่วโมงโดยเฉพาะเลย ใส่เข้าไปตรงนี้ปึ๊บแค่นี้เองนะเพื่อนๆ ก็คือในคลิป 25 ชั่วโมงเนี่ยผมใช้แบบนี้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยนะ เนี่ยหมวกอย่างนี้เลย แล้วก็กดถ่าย วิธีถ่ายก็ไม่ยากเนี่ย มันง่ายหมดเลยกดครั้งหนึ่งที่ตัวมันเองแล้วมันก็จะกระพริบสีแดง สีแดงอย่างนี้ก็คือเนี่ยอัดแล้วเรียบร้อย เหมาะมากกับการไปสนามนะอันเนี้ย นะกดหยุดก็กดอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง ง่าย มันมีอันนี้ด้วยนอกจากถ้วย ช่อมะกอกเหรอ <laughs> คือไม่ได้กะว่าจะได้มันอะนะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องใส่ยังไงอะซึ่งนอกจากทีมเราจะได้แชมป์แล้วเนี่ย Best Lap 205 ผมก็เป็นคนแรกในคลาสของ NZ นะที่ลงมาได้ 205 ก็คือในรุ่นของ NZ เนี่ยตั้งแต่ Endurance 25 ชั่วโมงเคยจัดมาเนี่ย ผมเป็นคนที่ขับได้เร็วที่สุดอยู่ ตอนนี้ครองสถิติเร็วที่สุดนะปัจจุบันของรุ่น NZ อยู่นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีรุ่นแบบ 1,500 อะไรเงี้ยซึ่งมันจะแบบไม่เหมือนกัน อันนี้ unofficial นะ ไม่ได้แบบเป็นสถิติของทางการนะ แต่ว่า คือรุ่นก่อนนั้นเนี้ย2ปีมันจะมีรุ่นของ 1,500 ที่มาวิ่ง แล้วเขาใช้เครื่อง NZ แต่ว่า regulation ในการทำเครื่องมันไม่เหมือนกัน คือข้อจำกัดในการทำเครื่องไม่เหมือนกันนะครับเขาวิ่งได้อยู่ 204 แต่ของผมเนี่ยเป็น regulation ของ Super NZ ผมวิ่งได้ 205 อันนี้คือเร็วสุดแล้วใน regulation ของ NZ นะครับเพื่อนๆ เข้าใจนะ แล้วก็นอกจากที่ไป วิ่ง Endurance มันมีวิ่งไอ้นี่ด้วย ถ้าดูใน TikTok นะ จะเห็นว่าผมเนี่ยไปวิ่งรายการช้าง Classic Revival มาอ่ะเนี่ยได้ที่ 1 มานะเพื่อนๆ อันนี้ยังไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆดู ซึ่งถ้วยก็อยู่ในมือของผมแล้ว แต่ว่าคลิปเนี่ยเดี๋ยวไว้ผมตัดให้นะ ยังไม่ทันได้ตัดเลย ไปตัด 25 ชั่วโมงก่อนนะ ผมกดซื้อ Assetto Corsa ตัว Evo ตัวใหม่ออกมาแล้วเป็น Early Access นะครับ ก็เดี๋ยววันเนี้ยจะเล่นให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะวันนี้เนี่ยวันที่ 18 นะเพิ่งกดซื้อเมื่อวาน 17 นะซึ่งมันออกเนี่ย 16 นะครับก็เร็วๆนี้เองนะเดี๋ยว test ให้เพื่อนๆดูผมก็ลงไปแล้วแหละถ้าเพื่อนๆสังเกตข้างหลังเนี่ยอันเนี้ย พื้นหลังเนี่ยคือเกม Assetto Corsa EVO นะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะใช้กล้องตัวนี้นี่แหละตัวเดิมนะ Insta Go 3 นะ อัดให้เพื่อนๆดูเหมือนกันโดย setup เนี่ยผมก็คงจะไม่ได้ใส่หมวกอันใหญ่ๆอันนี้นะ ผมจะเอากล้องนี้เนี่ยไปใส่กับแว่นครับอยู่อย่างนี้ นี่ อย่างนี้ นะ แล้วอัดผ่านแว่นให้เพื่อนๆดูมันก็จะได้มุมมองแบบเหมือน ที่สายตาผมเห็นจริงๆเลยนะเวลาใส่ก็ประมาณนี้ นะ อย่างนี้แล้วก็กดอัด เนี่ยกดอัดแล้วเรียบร้อยเป็นเสียงแดงกระพริบกระพริบนะแต่เดี๋ยวไปเล่นกันด้วย setup แบบนี้แหละ มาครับอ่ะตอนนี้เราอยู่ใน Assetto Corsa EVO กันแล้ว คือรถที่มันมีให้มันก็มีพอประมาณหนึ่งอะนะเนี่ยอันนี้แบรนด์ยี่ห้อรถที่มี ตอนนี้นะครับผม มาขับกันเลยดีกว่า ใช้เกียร์ ธรรมดาได้ด้วยนะเนี่ย ใช้ Moza HGP อยู่อันนี้ผมปิด traction control อะไรหมดแล้วนะตอนนี้เนี่ย Force Max ผมปรับไว้ที่ 50 นะของโปร Moza R9 เนี่ย ตอนปรับไว้ที่ 100 มันแรงไปหน่อย นะ ขับยากไปนิดนึง มาครับเบรก ตัวเกมตอนนี้มันยังเป็นแบบเกมเปล่าๆอยู่อะไม่ค่อยมีอะไรยังเป็น Early Access นะ แต่ตัวฟิสิกส์ Force Feedback อะไรพวกเนี้ยผมว่าก็โอเคนะไม่แย่ไม่แย่ ปีนเอฟเฟกอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกไม่แย่ครับไม่แย่ สไลด์ไป แต่เหมือนเสียงยางมันมีอยู่เสียงเดียวป่ะถ้าเพื่อนๆสังเกตเวลายางมันเอียดอะ แต่ elevation ขึ้นลงอะไรเงี้ย force feedback ก็ส่งมาได้ดีนะ ผมว่า ปรับที่ 100% หนักไปปรับที่ 5% รู้สึกว่าจะเบาไป ต้องกลางๆ สัก 70% อาจจะดีกว่า รัดเยอะไป <laughs> พวงมาลัยตีอะไรโอเคนะ Forward back โอเค รายละเอียดเหมือนก็ มีแต่ว่ายังไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่แฮะ แต่อย่างว่ามันยังไม่เสร็จอะเนาะเกมยังไม่เสร็จ เนี่ยเวลา ยางมันเอียดมันเอียดอยู่เสียงเดียวนะ มันไม่ค่อยมี detail เท่าไหร่ว่ามันเอียด จากล้อไหนหรือว่าเอียดเพราะอะไร แต่ในภาคก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้มีหรอก คิดว่านะคิดว่า ขึ้นลงอะไรก็มี forward back อยู่ เฮ้ยมีเศษเศษด้วยเหรอ เฮ้ยมันชนได้เพื่อนๆมันมีเศษมีอะไรอ่ะมันไม่เหมือนภาคก่อนเว้ยตะกี้บนถนนมีเศษเศษด้วย ดีนะที่หลุดอันนั้นมามันเลยได้เห็นนะไม่งั้นก็ไม่รู้หรอก กดให้ท้ายออกหน่อยสิ เนี่ย ชึบชึบชึบ ก็โอเคนะตอนพวงมาลัยต้องเบาพอเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยส่งมาโอเค ไม่แย่ครับไม่แย่ Forward back มาถูกทางแล้ว Forward back ไม่ออกทะเลแน่ๆครับ แต่จะดีพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือคำถามของตอนนี้นะเป็นหนึ่งในเกมที่ Forward back ดีมากๆเกมหนึ่งอยู่แน่นอน รู้สึกว่าการเบรกเนี่ยครับดีขึ้นกว่าภาคแรกนะ ยังติดตรงไอ้เสียงเอียดเวลายางมันถึง limit นี่แหละว่า มันจะเอียดเหมือนเดิมไปไหน <laughs> แต่เท้าซ้ายอย่าเบรกซิฮึบ ถ่ายออกถ่ายออกเสียงเดียวกันเดะเลย ไม่เปลี่ยนเลย แต่ผมว่าการ trail brake เข้าอะไรเงี้ยเหมือนจะทำดีกว่าภาคแรกนะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับฟิสิกส์รถด้วยแหละผมไปลองขับ Lotus Emira นะมันรู้สึกว่าพอเล่นแล้วเหมือนขับ GT7 อยู่เลยอะ GT7 มันจะแบบ under อย่างเดียวหน้าดื้ออย่างเดียวไม่มีท้ายออก แต่พอมาขับ 86เหมือนคนละฟิสิกส์เว้ย ก็คือรถแต่ละคันมันมีความต่างแหละแต่ว่ามันเหมือนรถจริงหรือเปล่าอะดีประเด็นเลย ก็ไม่เคยลองขับ Emira นะว่ามันจะดื้ออย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าแต่ทรงรถมันก็ไม่ควรจะดื้อขนาดนั้นนะมันเป็นแบบ เครื่องวางกลางขับหลังนะแล้วก็ในเรื่องของการต่อ3จอ Triple Screen เนี่ยก็ทำให้ดูแล้วนะคือซึ่งมันก็ต้อง setting นะครับเพื่อนๆเราก็พูดถึงตัวเกมตอนนี้เลยเนี่ยผมก็รู้สึกว่า มันก็ยังมี bug ค้างๆหน่วงๆอยู่นะ อย่างผมบางทีแค่จะกด ESC เพื่อเข้าเมนู Setting Option อะไรพวกเนี้ยกดเป็น10รอบเดี๋ยวกว่าจะขึ้น นะ แล้วบางทีขับไปอยู่ดีๆจอก็ค้างไปเลยขับต่อ ไม่ได้ ค้างประมาณวิ2วิอะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะ มันก็อยู่ในช่วงแบบ Early Access จริงๆอ่ะยังทำไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆ Drift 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 ออกมาโอเคอะ อาการรถมันเดาง่ายอย่างที่เราคิดว่ามันจะเป็นจริงๆอะนะ ไม่แย่ไม่แย่แต่ตอนตะกี้ที่ขับทับเศษอะไม่มี feedback ส่งมาถึงพวงมาลัยเลยนะ ไอเศษที่มันอยู่บนถนนตะกี้ทับไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย กดปุ๊บ คือการขึ้นลง elevation อะไรเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยตอนนี้ Force Feedback เนี่ยเป็นหนึ่งใน Force Feedback ที่ ดีที่สุดอยู่นะ พูดตามตรงมันยังไม่แบบ 100% อ่ะมันมีบางอย่างที่แบบขาดอยู่แต่ว่า มันมาถูกทางแล้วครับเพื่อน น่าสนใจมากๆนะต้องรอติดตามครับ ผมว่า มันยังปรับปรุงไปได้มากกว่านี้อีกเยอะ นะแต่สิ่งที่มันทำได้ดีมากๆตอนนี้มันก็มีละนะ โอเคเลยอะเวลาปีนขึ้นปีนลง การสั่นโอเค เทลเบรกเข้าไปท้ายไหลหน่อย ชึบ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 โอเค คันเร่งคันเร่ง ท้ายออกสิท้ายออกโอเค ท้ายออกท้ายออกโอเค ไหนคัดคลิกหน่อยดิออกเลยโอเค มาพอละมาESC นะตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ดู Setting ก่อนนะ Setting ของผมตอนนี้เป็นประมาณนี้อยู่นะครับเพื่อนๆซึ่งมันต้องมา Setting ใน Triple Screen นะอย่าง ระยะห่างจากสกรีนเนี่ยก็คือวัดจากตาเรากับจอนะก็คีย์เข้าไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็เรื่องของ motion เนี่ย พอดีว่ามันเหมาะสำหรับคนที่มีจอเดียวเนาะถ้าคนที่มี3จออยู่คุณก็เนี่ยปรับเป็น000ตามนี้ไปเลยนะไม่จำเป็นต้องใช้นะครับคือมันไว้สำหรับเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีการเปลี่ยนขึ้นลงเนี่ยมุมกล้องมันจะขยับให้แต่ทีนี้เรามี3จออยู่แล้วเราไม่ต้องการนะไม่ได้ใช้นะครับซึ่งใน Triple Screen เพื่อนๆก็ต้องมีตัวนี้นะไอ้ตลับเมตรเนี่ยมาวัดนะครับระหว่างตาเพื่อนตาเพื่อนอยู่ตรงนี้นะสมมติตาเพื่อนอยู่ตรงนี้เพื่อนก็ยืดเลยจนกว่าจะชนจอเนี่ยยืดไปว่าชนจอเท่าไหร่ก็มาดูเงี้ย54เงี้ยก็คีย์เข้าไป54สมมุตินะแล้วก็ screen width ก็คือความกว้างของจอครับเพื่อนๆก็วัดเลยว่าเท่าไหร่นะอย่างอันเนี้ยอยู่ประมาณสักถ้าจะไม่ผิด74นะครับแล้วก็ bezel width ก็คือขอบจอของผมก็0นะ แล้วก็ angle เนี่ย angle ของผมของอันเนี้ยมัน60ซึ่งผมคีย์ทุกอย่างไปแล้วนะแต่ค่าตรงนี้ที่มันโชว์อยู่ตรงนี้มันไม่ตรงนะครับเพื่อนๆซึ่ง screen angle เนี่ยเพื่อนๆต้องกะเอาเองถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีไม้โปรเจคเตอร์อันใหญ่ๆนะซึ่งผมมีนะผมเลยวัดได้ของผมเนี่ยอยู่ประมาณ 5960 นะครับก็คีย์เข้าไปตรงนี้แล้วมันก็จะได้มุมมองที่โอเคเลยสำหรับ3จอมันก็ทำได้เลยตั้งแต่ตอนนี้เลยนะที่ยังเป็นแบบ early access แบบ beta test อะไรอย่างเงี้ยอยู่นะซึ่งผมรอลุ้นมากๆกับการมาของ free roam นะครับเพื่อนๆตอนนี้แล้วก็เรื่องของการ setting นะเนี่ยพวก device อะไรอ่ะมันจะอยู่ด้านบนครับ HTTP shifter เนี่ย stalk เนี่ยตัว Moza R9 Blade นะ ซึ่งหลักๆ 3 อย่างที่ตอนนี้ที่ต้องเซตเนี่ยก็คือคันเร่งเบรกคลัตช์นะเนาะ ซึ่ง และตัวคันเร่งเบรกคลัตช์เนี่ยเดิมๆมาเนี่ยมันจะยังไม่ invert นะหรือมัน invert อยู่ไม่แน่ใจ แต่ต้องกดเข้าไปรอบหนึ่งอ่ะเนี่ยพอเซตปุ๊บแล้วกด invert 1ครั้งกดเซตทุกค่าเนี่ย3อันเนี้ยแล้วกด invert 1ครั้งนะครับแล้วมัน จะสามารถถึงจะสามารถขับได้อ่ะไม่งั้นมันจะขับไม่ได้อ่ะครับเพื่อนๆมันจะเหมือนยังไม่กดเป็นกดอะนะทั้งเบรกทั้งคันเร่งอ่ะคือเรายังไม่กดมันจะเป็นกด 100% แล้วถ้าเรากดลงไปมันถึงจะเป็นไม่กดงงไหมมันจะกลับกันอยู่โอเควันนี้ก็แค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Assetto Corsa EVO นะแล้วเดี๋ยวถ้ามันมีอัปเดตอะไรเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายเพื่อนๆดูนะครับเอาจริงนะเพื่อนก็ไม่ได้คิดว่าจะมีถ้วยเยอะขนาดนี้นะตอนนี้เนี่ย13ถ้วยนะเพื่อนๆนี่ไล่ตั้งแต่ปีอะไรอะ2020นะอันเนี้ยนะจนถึงอัน ล่าสุดเนี่ยก็คืออันเนี้ย2024นะ4ปีนะ4ปีตั้งแต่อันแรกจนถึง อันสุดท้าย2024อันนี้ก็อีกอันหนึ่งอันนี้ก็ปี2024นะครับ นะ ผ่านมาเนิ่นนานนะครับเพื่อนๆยังดีที่ว่าทุกครั้งที่ไปสนามก็ได้ถ้วยมาตลอดนะ ก็ตอนนี้มี13ถ้วยแล้ว รวมถึง2เหรียญด้วยนะอันเนี้ยถ้วยแรกในชีวิตผมนะอันเนี้ยเอาซูป้าไปวิ่งงาน Classic Revival ปี2020ได้ที่3นะ อันเนี้ยอีกปีหนึ่งถัดมาอีกปีหนึ่งนะ ก็ปี2021นะครับ เอาซูป้าไปวิ่งที่2นะแล้วก็มีวิ่ง drag ด้วยวิ่ง drag เนี่ยได้ที่1นะมีที่1 overall แล้วก็มีเลขสวยจุด333นะได้มา2เหรียญเลยคือวิ่ง1 run ถ้วน ได้ครบเลย อีกปีหนึ่งก็ เอา S2000 ไปวิ่งมานะ ได้ที่1ในรุ่นรวมถึงทีมคณะด้วยนะในปีนั้นได้ที่1ในรุ่นมาเหมือนกัน สำหรับรุ่น ต่ำกว่า 2,000 ซีซี ถัดจากงานนั้นเนี่ยอาทิตย์เดียวก็ไปวิ่ง Honda Face นะได้ที่1มานะแล้วก็มีเอาไปวิ่งจิมคณะเหมือนกันอันนี้ก็ S2000 เหมือนกันจิมคณะ2อันนี้ เนาะแล้วก็ไปวิ่ง Super Cup Racing ได้ที่3อันข้างหลังอันนั้นเอาซิลิก้าไป อันนี้ Modern Classic C ได้ที่3รู้สึกว่าจะเอา86อันเนี้ย86ที่นานช้างคลาสสิก แล้วก็มีอันนี้อะไรดีคอมอันนี้ก็เอา86ไปวิ่งเหมือนกันนะอันนี้ได้ที่2มาที่1เป็นของไกด์นะที่ไปวิ่ง Endurance ด้วยกันนี่แหละ แล้วก็อันนี้เอาซิลิก้าไปวิ่งได้ที่3ของณธรทอนโตะซึ่งก็คือทีมแข่ง ที่ไปวิ่ง Endurance ด้วยกันเนี่ยเขาเป็นคนจัดนะในกลุ่มผมก็ไปวิ่งมาวิ่งเล่นๆได้ที่3ซึ่งก็คือไอ้ถ้วยนี้เลยแหละที่ทำให้ เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้ไป Endurance เพราะว่า ณทรทอนโตะเนี่ยมาชวนว่าเอ้ยไปวิ่ง Endurance ด้วยกันไหมรวมถึงพี่โอแล้วก็เจอกันวันนั้นที่ได้ถ้วยนี้มา มันถึงได้เกิดถ้วย Endurance 25 ชั่วโมงใบนี้นะด้วยถ้วยตะกี้เลยอะแล้วก็อันนี้อีกอันนึงก่อนหน้านี้เอา 86 ไปวิ่งมาที่งานช้างคลาสสิก นะ 2024 ล่าสุดเนี่ย เมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ได้ที่ 1 ในรุ่นมานะอันนั้นก็คือไปสนามทุกครั้งได้ถ้วยกลับมาทุกครั้งนะถือว่าโชคดีมากกว่านะคือไม่ได้หวังจะได้ถ้วยทุกครั้งแบบอย่างนี้หรอกอันเนี้ยได้ติดต่อกัน13 ครั้งแล้วนะแต่ว่าถ้วยมันเริ่มจะได้แบบยากมากๆอยู่แล้วอะ อย่าง ครั้งที่เอา86ไปวิ่งช้างเมื่อปีก่อน เมื่อ2 ปีก่อนสิ คือ ต้องบอกว่าต่ำกว่า 2,000 ซีซีเนี่ยมันมีทั้ง รถแข่งทั้งรถที่แบบ3ประตู แรงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะคือ86เดิมๆเราไปวิ่งอะมันโอกาสยากมากที่จะได้ถ้วยซึ่งผมตอนนั้นก็ไม่ได้แคร์แล้วอะว่าเราจะได้ถ้วยหรือเปล่าแต่ก็ไปวิ่ง นะก็ยังดีที่ได้ที่3อะอีกอันซิลิก้ารถก็มีปัญหาแต่ก็กลับไปวิ่งกับแข้งซิลิก้าขำๆนะตอนนั้นคือเลี้ยวก็ไม่เข้าเบรกก็ไม่มีนะ ปั๊มเบรกมัน แรงดันมันรั่วนะแต่ก็วิ่งไปหวานเย็นหวานเย็นแต่ก็ได้ที่3มาอยู่ดีแล้วก็86รอบเนี้ย รอบล่าสุดเนี่ยก็ไม่ได้หวังว่าจะได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือการแข่งขันมันเริ่มสูงอะครับรถแรงๆมันเข้ามาในกลุ่มเยอะมากๆนะซีซีเขาก็เยอะกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังดีที่ว่ารถเราก็ยังได้อยู่อาจจะเกิดด้วยปัญหาของรถที่แบบ แรงกว่าเราเขามีปัญหาในวันแข่งจริงทำให้เวลา drop ลงหรืออะไรก็ตามนะ มันก็ไม่ใช่ว่า เราเร็วแค่อย่างเดียวถึงได้มา มันดวงด้วยอะฝีมือก็ส่วนหนึ่งความโชคดีดวงก็ส่วนหนึ่งครับตอนนี้ก็รอดูกันนะว่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วไหมที่จะได้ถ้วยติดต่อกันนะตอนนี้13ครั้งนะที่ได้ติดต่อกันอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ติดต่อกันสักกี่ครั้งนะ แล้วมันเปิดไฟได้ด้วยนะเนี่ย ตึกตึกแฮ่เนี่ยอย่างเท่ มีไฟด้วยเนี่ยข้างในมีไฟ ในข้างหน้าเขาใส่ถ่านนะใส่ถ่านแล้วก็มีปุ่มกดตัวเนี้ยเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟ โอ้อย่างเท่เลยครับเพื่อน เนี่ยนะที่กว่าเราจะได้มา ถึงจุดนี้นะทำช่อง YouTube มาเท่าไหร่นะ3 ปี 4 ปีแล้วนะ ไล่มาเรื่อยๆนะเพื่อนๆตั้งแต่เป็นแบบไปกันตั้งแต่ขับเลสเนาะ นะงานเล็กๆจนได้ไปงานใหญ่ระดับแบบ งานใหญ่ปลายปีอะระดับประเทศนะ แล้วก็มีนักแข่งจากหลายชาติด้วยนะมาร่วมทำการแข่งขันก็ ไม่คิดว่าจะได้ไปงานใหญ่ขนาดนี้จริงๆนะ ถ้าไม่ได้ทำ YouTube ก็ไม่น่าจะไม่ได้ไป บอกตรงๆมัน เหมือนก็หาเหตุผลที่จะไปแหละใจอยากไปแต่ว่า จะไปทีนึงมันก็อาจจะแค่ใจไม่พอมันต้องมีเหตุผลที่จะไปด้วยนะ ช่อง YouTube ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้สุดท้ายเนี่ยมันเป็นแรงผลักดันสุดท้ายที่ทำให้ได้ไปวิ่งไปแข่งจริงๆนะครับเพื่อนๆ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่องนี้มาเนิ่นนานเนาะไม่ว่าจะติดตามเพิ่งติดตามหรือติดตามมานานก็ตามนะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆนะถ้าไม่มีทุกคน ไม่เกิดอะไรพวกนี้แน่นอนในช่องนะครับ นะ ยังไงฝากติดตามช่อง ThunSpeed ไว้ด้วยก็ใครที่สนใจตัว Insta Go 3 ตัวนี้นะครับก็ไปกดกันได้นะลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นะผมได้ค่าคอมนิดนึงนะบอกตรงๆบอกกันตรงนะแต่ว่าผมไม่ได้หารายได้หลักจากอะไรตรงนี้หรอกพอดีใช้แล้วมันดีนะก็เลยอยากให้เพื่อนๆคนไหนที่มีความจำเป็นต้องใช้เนี่ยคิดว่าใช้ตัวนี้แล้วสะดวกเนี่ยก็แนะนำเลยนะผมใช้แล้วผมชอบไงแล้วเดี๋ยวผมก็จะใช้กล้อง Insta360 Go 3 เนี่ยนะในการอัดพวกคลิป Track Day ไปสนามแข่งอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆดูฝากติดตามการแข่ง ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ด้วยแล้วกันยัง คิดอยู่แหละนะพอจะมีแผนแล้วครับตอนนี้ว่าจะไปแข่งรายการไหนบ้างนะแต่ก็ยังไม่ confirm 100% ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งนะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ